ถ้าพูดถึงแบรนด์กีฬาในยุคปัจจุบัน คุณอาจจะนึกถึง Nike หรือ Adidas เป็นชื่อแรก ๆ เสมอ แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เคยมีแบรนด์หนึ่งที่สามารถแซงหน้า Nike ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในตลาดรองเท้ากีฬาอเมริกาได้อย่างน่าเหลือเชื่อในช่วงกลางยุค 80 และแบรนด์นั้นก็คือ Reebok จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ในฐานะช่างทำรองเท้าวิ่งในชนบทของอังกฤษ สู่การเป็นรองเท้าแอโรบิกคู่ใจสาวๆ ทั่วอเมริกา จากแบรนด์ที่เคยโดนมองข้าม สู่การระเบิดยอดขายจนกลายเป็นอันดับหนึ่งของโลกในชั่วพริบตา แต่ทำไมชื่อของ Reebok ถึงค่อยๆ เลือนหายไปจากความทรงจำของใครหลายคน วันนี้ใน The Story of Style Sport เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกซอกทุกมุมของดราม่าทั้งหมดของ Reebok แบรนด์ที่เคยอยู่บนจุดสูงสุด แต่กลับต้องเผชิญหน้ากับมรสุมแห่งการแข่งขัน การตัดสินใจที่ผิดพลาด และการต่อสู้เพื่อค้นหาตัวตนที่เกือบจะทำให้พวกเขาหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์กีฬา
เรื่องราวของ Reebok ย้อนกลับไปไกลกว่าที่เราหลายคนคิดครับ จุดเริ่มต้นไม่ได้มาจากห้องทดลองล้ำสมัย หรือโรงงานขนาดใหญ่ แต่คือที่เมืองเล็กๆ อย่างบอลตันในประเทศอังกฤษ ในปี 1895 โดยช่างทำรองเท้าผู้มุ่งมั่น และเปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์ นามว่าโจเซฟ วิลเลียม ฟอสเตอร์ ในยุคปลายศตวรรษที่ 19 กีฬากำลังได้รับความนิยมมากขึ้น โดยเฉพาะการวิ่งแข่งขัน แต่รองเท้าในสมัยนั้นยังคงเป็นเพียงรองเท้าหนังพื้นเรียบธรรมดาธรรมดา ที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการแข่งขันเลย คุณฟอสเตอร์ ผู้ซึ่งเป็นนักวิ่งตัวยงด้วยตัวเอง มองเห็นปัญหาที่นักกีฬาต้องเผชิญในทุกการก้าววิ่ง นั่นคือการยึดเกาะพื้นสนามที่ไม่มีประสิทธิภาพทำให้เสียจังหวะและทำความเร็วได้ไม่เต็มที่ ด้วยหัวใจของช่างฝีมือและวิญญาณของนักประดิษฐ์ คุณฟอสเตอร์จึงเริ่มทดลองประดิษฐ์รองเท้าที่พื้นมีปุ่มแหลม ซึ่งทำจากตะปูเล็กๆ ที่ตอกเข้าไปในพื้นรองเท้า เพื่อให้นักวิ่งสามารถยึดเกาะพื้นดินได้ดีขึ้น เร่งความเร็วได้ฉับไว และเปลี่ยนทิศทางได้อย่างมั่นคง นี่ไม่ใช่แค่การประดิษฐ์รองเท้า แต่คือการปฏิวัติวงการรองเท้ากีฬาในสมัยนั้นเลยทีเดียวครับ จินตนาการดูสิ ในยุคที่ไม่มีใครเคยคิดถึงรองเท้าเฉพาะทางแบบนี้ การที่ชายคนหนึ่งจะสร้างรองเท้าที่มีปุ่มขึ้นมา ถือเป็นการคิดนอกกรอบอย่างแท้จริง และผลลัพธ์ก็คือ รองเท้าของ JW Foster and Sons ได้รับความไว้วางใจจากนักวิ่งชั้นนำและถูกใช้ในงานแข่งขันระดับประเทศมากมาย ลูกค้ากลุ่มแรก ๆ ของเขา คือบรรดานักวิ่งในโอลิมปิก และนักกีฬาสมัครเล่นทั่วประเทศอังกฤษ นี่คือรากฐานแห่ง DNA แห่งประสิทธิภาพและนวัตกรรมที่ Reebok ยึดถือมาโดยตลอด ธุรกิจเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นของครอบครัวฟอสเตอร์ เติบโตขึ้นอย่างช้าๆ แต่มั่นคง ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายทศวรรษ จนกระทั่งในปี 1958 หลานชายสองคนของเขาคือโจและเจฟฟอสเตอร์ ได้ตัดสินใจสานต่อเจตนารมณ์ของปู่ โดยการก่อตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมา นี่ไม่ใช่แค่การสืบทอด แต่เป็นการสร้างยุคใหม่ และนั่นคือจุดกำเนิดของชื่อที่เรารู้จักกันดี นั่นคือ Reebok คำว่า Reebok นั้นมาจาก Reebok หรือ Reebok ซึ่งเป็นชื่อภาษาแอฟริกาใต้ของละมุงแอฟริกาชนิดหนึ่ง ที่ขึ้นชื่อเรื่องความรวดเร็ว ความคล่องตัว และความสง่างามในการเคลื่อนไหว ชื่อนี้ถูกเลือกมาเพื่อสะท้อนถึงปรัชญาหลักของแบรนด์ ที่มุ่งเน้นประสิทธิภาพ ความเบา และการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วว่องไวได้อย่างชัดเจน และนี่คือดราม่าเล็กๆ ที่น้อยคนจะรู้ ที่จะกำหนดชะตาของ Reebok ในอนาคต ในช่วงเวลานั้น Reebok เป็นเพียงแบรนด์ท้องถิ่นเล็กๆ จากอังกฤษเท่านั้น ที่มีชื่อเสียงเฉพาะกลุ่มในวงการนักวิ่งยุโรป ตลาดรองเท้ากีฬาในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่และทรงอิทธิพลที่สุดในโลกกำลังถูกครอบงำโดยแบรนด์ยักษ์ใหญ่ที่เริ่มก้าวขึ้นมา และ Reebok แทบจะไม่มีตัวตนอยู่ในแผนที่ของตลาดใหญ่นี้เลย เสียงกังขาเกิดขึ้นมากมาย ไม่มีใครเชื่อในศักยภาพของแบรนด์เล็กๆ จากอังกฤษนี้ ว่าจะสามารถเจาะตลาดอเมริกาได้ จนกระทั่ง โชคชะตาเล่นตลก หรืออาจจะเป็นพรหมลิขิต ในปี 1979 มีตัวแทนจำหน่ายชาวอเมริกันผู้มองการไกลคนหนึ่ง นามว่าพอล ไฟร์แมน ซึ่งในเวลานั้นเขากำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ ในวงการกีฬา คุณพอล ไฟร์แมนได้บังเอิญไปเห็นรองเท้า Reebok ในงานแสดงสินค้าเล็กๆ แห่งหนึ่งในชิคาโก เขาไม่ได้มองแค่รองเท้า แต่เขามองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ คุณภาพของวัสดุ การตัดเย็บที่ประณีต และการออกแบบที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยฟังก์ชันการใช้งานของรองเท้า Reebok มันจุดประกายบางอย่างในตัวเขาที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น ด้วยวิสัยทัศน์ที่กล้าหาญ คุณพอล ไฟร์แมนตัดสินใจซื้อสิทธิ์นำเข้าและจัดจำหน่ายรองเท้า Reebok ในสหรัฐทันที การตัดสินใจครั้งนี้ดูเหมือนเป็นการลงทุนที่บ้าบิ่น เพราะเขาต้องแบกรับความเสี่ยงมหาศาลในการผลักดันแบรนด์ที่ไม่เป็นที่รู้จัก ให้เข้าสู่ตลาดที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน แต่การตัดสินใจเพียงครั้งเดียวของชายคนนี้ นี่แหละครับ ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Reebok ตลอดกาลและจะนำพาพวกเขาไปสู่ความรุ่งเรืองอย่างไม่คาดฝัน การมาถึงของ Paul Fireman คือจุดเริ่มต้นของยุคทองที่ Reebok จะทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างไม่เคยมีมาก่อน ในปี 1982 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แปลกใหม่และเต็มไปด้วยโอกาส Reebok ได้เปิดตัวรองเท้าที่ชื่อว่า Freestyle มันไม่ใช่รองเท้าวิ่งหรือรองเท้าบาสเกตบอล แต่มันคือรองเท้าผ้าใบที่ออกแบบมาเพื่อการเต้นแอโรบิกโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิง นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่เต็มไปด้วยดราม่า เพราะในขณะที่แบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง Nike ยังคงมุ่งเน้นและทุ่มงบประมาณไปกับการพัฒนารองเท้ากีฬาสำหรับนักกีฬาชายเป็นหลัก Reebok กลับมองเห็นโอกาสทองในตลาดที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว นั่นคือกลุ่มผู้หญิงที่เริ่มเข้าสู่ฟิตเนสและคลาสแอโรบิกเป็นครั้งแรก รองเท้าฟรีสไตล์โดดเด่นด้วยดีไซน์สีขาวล้วนที่ดูสะอาดตา น้ำหนักเบา หนังสวมใส่นุ่มสบาย และสามารถปรับให้เป็นแฟชั่นที่ใส่ได้ในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่ในยิมเท่านั้น มันตรงใจตลาดผู้หญิงอเมริกันในยุคนั้นอย่างจัง ทำให้ฟรีสไตล์ไม่ได้เป็นแค่รองเท้า แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของเทรนด์สุขภาพและแฟชั่นสำหรับผู้หญิงทุกคน ผลลัพธ์คือ Reebok กลายเป็นแบรนด์ที่เติบโตเร็วที่สุดในอเมริกาเหนือ ยอดขายของพวกเขาพุ่งทะลุจาก 13 ล้านดอลลาร์ในปี 1983 ทะยานขึ้นไปสูงกว่า 900 ล้านดอลลาร์ภายใน 5 ปี นี่ไม่ใช่แค่การเติบโต แต่เป็นการระเบิดยอดขายอย่างไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ส่งผลให้ในปี 1987 Reebok สามารถแซงหน้า Nike ขึ้นเป็นแบรนด์รองเท้ากีฬาอันดับหนึ่งในตลาดสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ Reebok ไม่รอช้า พวกเขาขยายลายสินค้าอย่างรวดเร็ว ทั้งรองเท้าเทรนนิ่ง รองเท้าบาสเกตบอล สนีกเกอร์แฟชั่น และในปี 1989 ก็ได้เปิดตัวนวัตกรรมที่สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลก นั่นคือ The Pump รองเท้าระบบสูบลมได้รุ่นแรกของโลก ที่ผู้สวมใส่สามารถปั๊มลมเข้าไปในตัวรองเท้า เพื่อปรับความกระชับให้พอดีกับเท้าได้ ซึ่งสร้างไวรัลและเป็นที่ต้องการอย่างมาก โดยเฉพาะในหมู่นักบาสเกตบอลและแฟนสนีกเกอร์ แต่แล้วดราม่าใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้น ในขณะที่ Reebok กำลังสนุกกับการขยายตัวอย่างรวดเร็ว และพยายามตอบโต้ด้วยนวัตกรรมอย่าง The Pump การแข่งขันกับ Nike ก็เริ่มดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ แต่ปัญหาคือ Reebok เริ่มไม่โฟกัสไปที่กีฬาหลักๆ แบบลึกซึ้งเท่าที่ควร พวกเขาพยายามทำทุกอย่างพร้อมกัน และในบางครั้งก็ให้ความสำคัญกับตลาดแฟชั่นมากเกินไป จนขาดภาพลักษณ์ผู้นำด้านนวัตกรรมกีฬาที่ชัดเจน ไนกี้ไม่ได้อยู่นิ่งเฉย พวกเขาสวนกลับด้วยกลยุทธ์ที่เฉียบคมกว่า นั่นคือการลงทุนในเทคโนโลยี Air Jordan และการสนับสนุนนักกีฬาระดับโลกอย่าง Michael Jordan อย่างจริงจังและยาวนาน ซึ่งสร้างตำนานที่ Reebok ไม่สามารถเทียบได้ Reebok เริ่มเสียสมดุล พวกเขาพยายามเป็นทุกอย่างในเวลาเดียวกัน แต่กลับไม่เด่นชัดในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ทำให้ในที่สุดก็เริ่มสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดให้กับ Nike ที่กลับมาทวงบัลลังก์คืนอย่างรวดเร็ว
แม้จะเริ่มเสียสมดุลในการแข่งขันกับ Nike และขาดความชัดเจนในทิศทางของตัวเองไปบ้าง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า Reebok ยังคงเป็นไอคอนทางวัฒนธรรมของยุค 80s 90s อย่างแท้จริง ภาพลักษณ์ของพวกเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในยิมอีกต่อไป แต่แทรกซึมอยู่ในทุกอณูของวัฒนธรรมป๊อป ถ้าคุณได้ดูหนังดัง ๆ ในยุคนั้นอย่าง Flashdance ที่รองเท้า Reebok Freestyle ปรากฏโดดเด่นในฉากเต้นแอโรบิก หรือรายการทีวี ซีรีส์และมิวสิกวิดีโอต่างๆ ในยุค 80s 90s คุณจะเห็นรองเท้า Reebok อยู่ในแทบทุกวัฒนธรรมป๊อป ตั้งแต่ในฟิตเนสไปจนถึงบนท้องถนน ศิลปินเพลงป๊อปและฮิปฮอปต่างก็สวมใส่ทำให้ Reebok เป็นสัญลักษณ์ของความคูล ความทันสมัย และการเป็นส่วนหนึ่งของกระแสอย่างแท้จริง ในช่วงต้นยุค 2000 หลังจากที่เสียตำแหน่งผู้นำให้กับไนกี้ไปอย่างถาวร Reebok พยายามอย่างหนักที่จะกลับมาสร้างกระแสและยึดคืนพื้นที่ในตลาดอีกครั้ง และพวกเขาก็เลือกที่จะทำกลยุทธ์ที่กล้าหาญและไม่เหมือนใคร นั่นคือการทำดีลครั้งสำคัญกับศิลปินฮิปฮอประดับโลกอย่าง Jay-Z หรือ Jay-Z นะครับ ในปี 2003 และตามมาด้วย 50 Cent หรือ 54 นั่นเอง นี่ไม่ใช่แค่การเซ็นสัญญาสนับสนุนธรรมดา แต่เป็นการร่วมสร้างสรรค์คอลเลกชันรองเท้าฮิปฮอปโดยเฉพาะ ที่สะท้อนตัวตนของศิลปินนั้นๆ เช่น รองเท้า Jay-Z รุ่น S Carter หรือรองเท้า 50 Cent รุ่น G Unit ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายในตลาดวัฒนธรรมฮิปฮอปและสตรีทแวร์ ในยุคนั้น ขณะที่ Nike ยังคงเน้นการเชื่อมโยงกับนักกีฬาเป็นหลัก Reebok กำลังพยายามเจาะเข้าถึงวัฒนธรรมสตรีทโดยตรง ผ่านพลังของดนตรีและไลฟ์สไตล์ ซึ่งก็สามารถสร้างความตื่นตัวและยอดขายในกลุ่มเฉพาะนี้ได้อย่างงดงาม และในด้านกีฬา พวกเขาก็ยังคงเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับลีกกีฬายักษ์ใหญ่อย่าง NBA NFL และ NHL ในช่วงหนึ่งด้วย โดยเฉพาะดีลชุดแข่ง NBA ที่ทำให้ Reebok มีภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งในสนามแข่งขันอาชีพ แต่ถึงแม้จะมีความพยายามและดีลใหญ่เหล่านี้ จุดตกต่ำที่แท้จริง กลับยังคงคืบคลานเข้ามา และนำไปสู่ดราม่าครั้งใหญ่ที่สุด ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของ Reebok ไปตลอดกาล ในปี 2005 ด้วยความที่ Reebok ไม่สามารถกลับมาช่วงชิงส่วนแบ่งการตลาดจาก Nike ได้อย่างมีนัยสำคัญ และยังคงประสบปัญหาในการเติบโตในตลาดสหรัฐอย่างที่คาดหวังไว้ Adidas คู่แข่งตลอดกาล ก็ได้ตัดสินใจเข้าซื้อกิจการ Reebok ในราคาที่สูงถึง 3.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในตอนนั้น Adidas มีความหวังอันยิ่งใหญ่ พวกเขาต้องการใช้ Reebok เป็นแบรนด์รองที่แข็งแกร่ง เพื่อช่วยตีตลาดอเมริกา และสร้างการแข่งขันกับ Nike โดยตรง หวังจะสร้างอาณาจักร 2 แบรนด์ที่จะมาโค่นล้ม Nike ให้ได้ แต่ความจริงกลับไม่ได้เป็นอย่างที่หวังไว้เลย นี่คือจุดเริ่มต้นของวิกฤตตัวตนครั้งใหญ่ที่สุดของ Reebok และนี่คือดราม่าเบื้องหลังที่หลายคนอาจจะไม่รู้หรือมองข้ามไป ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ Reebok ต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างแสนสาหัส ภายใต้การบริหารของ Adidas Adidas ไม่สามารถพลิกฟื้น Reebok ได้ตามที่ตั้งใจไว้ สาเหตุหลักประการหนึ่งคือการแข่งขันกันเองภายใน Adidas ซึ่งเป็นแบรนด์แม่เริ่มให้ความสำคัญและทุ่มทรัพยากรไปที่แบรนด์ของตัวเองอย่างมหาศาล โดยเฉพาะเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง Boost หรือการทำดีลกับศิลปินระดับโลกอย่าง Kanye West ในขณะที่ Reebok กลับถูกลดบทบาท และถูกจำกัดงบประมาณทั้งด้านวิจัยและพัฒนาหรือ R&D และการตลาดทำให้พวกเขาไม่สามารถแข่งขันกับเทคโนโลยี หรือแคมเปญที่หวือหวาของคู่แข่งได้เลย Reebok เหมือนถูกบังคับให้โฟกัสแค่ตลาดเฉพาะกลุ่ม เช่น CrossFit UFC และกีฬาฟิตเนสบางประเภท ซึ่งแม้จะสร้างฐานลูกค้าที่ภักดีในกลุ่มนั้นได้ แต่ก็ทำให้ตลาดรวมของ Reebok เล็กลงเรื่อยๆ และถูกมองว่าเป็นแบรนด์ที่ล้าสมัยในสายตาผู้บริโภควงกว้าง Reebok เหมือนถูกกักขังอยู่ในกรงทอง ไม่สามารถเปล่งประกายได้อย่างเต็มที่ กลายเป็นเพียงเงาของแบรนด์แม่ พวกเขาขาดอิสระในการสร้างสรรค์และการตลาดในแบบของตัวเองทำให้แบรนด์ที่เคยมีตัวตนและสร้างเทรนด์ในยุค 80s 90s กลับกลายเป็นแบรนด์ที่ขาดอินโนเวชันและขาดความสดใหม่เมื่อเทียบกับ Nike และ Adidas ที่ขับเคลื่อนตลาดด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและแฟชั่นร่วมสมัยอย่างไม่หยุดยั้ง นั่นทำให้ Reebok ถูกผลักออกไปจากกระแสหลัก และเข้าสู่ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพวกเขา
หลังจาก 15 ปีแห่งการต่อสู้ภายใต้ร่มเงาของ Adidas ในที่สุดปี 2021 ก็เกิดดราม่าครั้งสุดท้ายในปัจจุบัน เมื่อ Adidas ตัดสินใจประกาศขาย Reebok ให้กับ Authentic Brands Group หรือ ABG ด้วยมูลค่าเพียง 2.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งหมายความว่า Adidas ยอมขาดทุนไปกว่า 1.3 พันล้านดอลลาร์ นี่คือการยอมรับความล้มเหลวครั้งใหญ่และเป็นการปิดฉากยุคสมัยของ Reebok ภายใต้ Adidas อย่างเป็นทางการนะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้กลับเป็นความหวังใหม่สำหรับ Reebok ภายใต้การบริหารของ ABG ซึ่งเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญในการฟื้นฟูและสร้างมูลค่าให้กับแบรนด์เก่าแก่ เราได้เห็นสัญญาณที่ดีของการฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว Reebok เริ่มกลับมาสร้างกระแสอย่างแข็งแกร่งในกลุ่มแฟชั่นวินเทจและย้อนยุคสไตล์ 90 พวกเขาได้ร่วมงานกับแบรนด์สตรีทแวร์และแฟชั่นชั้นนำมากมาย เช่น Maison Margiela JJJ Jao Sneeze ซึ่งช่วยดึงดูดความสนใจจากคนรุ่นใหม่และกลุ่มคนรักแฟชั่นได้เป็นอย่างดี มีการนำโมเดลคลาสสิกกลับมาผลิตใหม่ในสีสันและวัสดุที่ทันสมัยมากขึ้นด้วยนะฮะ ความหวังในอนาคตคือ Reebok จะสามารถกลับมาเป็นไอคอนของสไตล์ Retro Street ที่มีตัวตนชัดเจน โดยไม่จำเป็นต้องพยายามแข่งขันกับ Nike หรือ Adidas โดยตรงอีกต่อไป จุดแข็งที่ Reebok มีติดตัวคือดีไซน์เรโทรสุดคลาสสิกที่เหนือกาลเวลา ความทรงจำวัยเด็กของคนยุค 80 ถึง 90 และวัฒนธรรมร่วมสมัยที่ยังคงมีอิทธิพลในเพลงและแฟชั่น ในมุมมองของผม Reebok คือบทเรียนที่สำคัญของแบรนด์ที่เคยล้ม เพราะไม่ยืนอยู่บนจุดแข็งของตัวเอง พยายามเป็นทุกอย่างจนขาดความคมชัด แต่ในวันนี้การที่ Reebok กลับมาจับตลาดวินเทจและสตรีทแวร์ได้อย่างเข้าใจจริง ผสมผสานกับ collab ที่ชาญฉลาดทำให้พวกเขามีโอกาสสูงมากที่จะกลับมาอยู่ในใจของคนรุ่นใหม่ และนักสะสมรองเท้าอีกครั้ง Reebok กำลังเขียนบทใหม่ของตัวเอง พิสูจน์ว่าแม้จะผ่านดราม่ามามากมาย แต่แบรนด์นี้ก็ยังคงมีชีวิต และพร้อมที่จะสร้างปรากฏการณ์ฮิตได้อีกครั้งในอนาคตครับ และสำหรับคุณผู้ฟังที่หลงใหลในรองเท้าสนีกเกอร์สไตล์เรโทรหรือกำลังมองหาไอเทมแฟชั่นสุดคูลที่จะช่วยเติมเต็มลุคของคุณ อย่าลืมแวะไปชมสินค้าที่ร้านของเรานะครับ เรามีรองเท้าและไอเทมแฟชั่นหลากหลายสไตล์ ทั้งแบรนด์ดังและรุ่นหายาก ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์แน่นอนครับ ตามไปช็อปและอัปเดตแฟชั่นใหม่ๆได้ที่ Instagram @fishmanshopth อย่าลืมกดติดตามและทักทายกันได้เลยนะครับ และพบกันใหม่ จะเป็นแบรนด์อะไรต่อไปฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ